สวัสดีครับภาพพระที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับเป็นภาพพระปิดตา ของเกจิยุคเก่า ที่อาจารย์สุรพลเตรียมไว้มอบเป็นที่ระลึกให้คนที่จะส่งพระเข้าประกวดในวันที่วันอาทิตย์ที่สามธันวาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหกณห้องสแตมทองนะครับ ใครส่งพระห้าองค์ก็จะได้พระหลวงปู่ไข่กลาง ใครส่งพระสิบองค์ก็จะได้หลวงปู่จีนวัดท่าลาดใครส่งสิบห้าองค์จะได้หลวงพ่อเตอวัดเงินวัดเนินใครส่งพระยี่สิบองค์ก็จะได้พระติตาวัดกำแพงใครส่งสามสิบองค์จะได้ พระ ซุ้มกอชินเงิน ใครส่งพระสี่สี่สิบ องค์ก็จะได้พระกุ วัดท้ายตลาด ใครส่งห้าสิบองค์ก็จะได้พระกุวัดพานุรังสีสุนทรใครส่งสิบหนึ่งร้อยองค์ก็จะได้พระสมเด็จเนื้อว่าน ใครส่งสามร้อยองค์ก็จะได้พระผงสุพรรณ ใครส่งสี่ร้อยองค์ก็จะได้พระซุ้มกอดำ ถ้าใครส่ง
สมกรทองคำ
ซุ้มกอทองคำนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับอาจารย์สุรพลนะครับว่าทำไมกล้าทุ่มทุนขนาดนั้นนะครับถือกล้องอยู่
<laughs> ครับผม
ไม่เป็นไรนะครับเอาสาระเป็นหลักนะครับ เรื่องราวไอไอเทคนิคจะเพิ่งเอานะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับผม
ก่อนอื่นนะครับบอกบอกคนก่อนนะครับถ้าใครดูแล้วปามาสตกประมาทนะครับให้เปลี่ยนช่องไปดูช่องอื่นก่อนเลย ถ้าดูแล้วมาด่านะครับ ผม
สวัสดีครับท่านสมาชิก
ครับผม
ท่าน เอฟ ซี ทั้งหลายพร้อมทั้งผู้ดูทั้งหลาย
ครับผม ครับ
ถ้าท่านดูแล้ว
เป็นประโยชน์
เป็นประโยชน์ก็ก็เป็นประโยชน์กับท่านนะครับถ้าถ้าไม่เป็นประโยชน์กับท่านท่านก็อย่าดูนะครับ
โทรทัศน์โทรทัศน์เปิดไอ้คลิปคลิปวิดีโอทาง YouTube นะครับ
ครับผม
เปิดแล้วมันเปลี่ยนช่องแค่ปลายนิ้ว
ครับครับ
ถ้าไม่ชอบใจพอใจอะไรนะครับของอาจารย์สุรพลนะครับไม่ต้องดูให้เป็นบาปต่อสายตา
ครับผม ครับผม ครับผม
นี่ครับอาจารย์
ครับ
พระปิดตาโดยรวมแล้วมีพุทธคุณยังไง
พระปิดตาโดยรวมและเป็นพุทธคุณเมตตา
ครับผม
เป็นที่หลงไหล ใครได้ได้ใส่แล้วก็ ไม่
พุทธคุณเด่นด้านเมตตา
ได้เมตตา
ครับผม เขาบอกว่าพระปิดตาหลวงปู่อะไรนะที่ที่ที่ชลบุรีหลวงพ่อแก้วเนี่ยใส่ไม้ไก่กุก
หลวงแก้ว
อาจารย์ครับไม้ไก่กุก หลายคนเซียนบางคนนะครับไม่รู้จักไม้ไก่กุกคิดว่าเป็นเป็นว่าน เป็น
เป็นเป็นไม้ที่ไก่จิก
ไม่ใช่นะครับ เป็นไม้อะไรก็ได้ที่ไก่จิก
จิกครับผม
แล้วจะปี้กัน ใช่ไหมอาจารย์
ใช่
ตอนนั้นนะครับถ้าคุณเห็นว่า อาจจะจิกกาบมะพร้าว
อืม
หรืออาจจะจิกไม้หรือจิกก้อนดินตรงนั้นนะครับ
ครับ
ตรงนั้นเขาเรียกว่าไม้ไก่ขุก
ใช่ครับ
เอาไว้เป็นมงคล
ครับ
สำหรับที่จะอันนี้เขาว่าอาจารย์เขาบอกว่าผ้าปิดตาหลวงหลวงพ่อแก้วเนี่ยถ้าเอาใส่ในโอ่งนี่คนหลงไหลเหรอ
คือ ที่ใส่ในอกคงคนหลงไหลนี่เป็นพระยุคแรกครับยุคต้น
ครับ ครับ
ที่ท่านยังไม่ได้
ลงรัก
ยังไม่ได้ลงรักไม่ได้คุกรัก
ครับ
นะ ยังเป็นผงอิทิเจ
ครับ
สีขาวๆองค์สีขาวๆนะ
ครับ
องค์เนี้ย ไทยได้ไปแล้วก็สุดยอดของ ของเอ่อความเมตตา เพราะว่ามันจะมีลูกเศรษฐีของเมืองชนเนี่ย ได้ไปแล้วเป็นเรื่องเล่า
เป็นเรื่องเล่า
ได้ไปแล้วไปขูดให้ผู้หญิงกิน กินเสร็จแล้วก็ปีเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ไม่รับผิดชอบ ทิ้งเขาหมด เขาก็มาฟ้องหลวงพ่อหลวงพ่อก็เลย ต้องเอาพระ รุ่นนี้ไปเป็นเป็นคุกรัก กับจุ่มรัก เพื่อไม่ให้ไปขูดเพราะว่า ไอ้รักนี่คันนะกินแล้วคัน
ครับ
คือท่านก็ บรรจุใส่ใต้ฐานหมด คนจะ ไม่ก็จะเห็นน่ะ
ครับผม อาจารย์ครับทำไมถึงกล้าที่จะใจถึงที่จะสมนาคุณพระปิดตาคนเยอะขนาดนี้
ผมถือว่า สมัยก่อนน่ะ เอ่อผมได้ตังค์มา เยอะแล้วผมทำมาเยอะ
ครับ
แล้วก็เราก็ ทำให้ในวงการน่ะพระหายไปหมด เพราะฉะนั้น
อาจารย์อาจารย์เช่ามาเยอะ
เยอะครับ แต่ละอย่างแต่ละอย่างนี่ ต้อง
อาจารย์อย่างปิดตาเล็กอย่างเงี้ยสมัยนู้นองค์เท่าไหร่
ไม่กี่ตังค์เอง
หลักร้อยหรือหลักพัน
หลักพัน
หลักพัน
มีหลักพันกับหลักหมื่น
ครับผม
อย่างหลวงพ่อแก้วเนี่ยหลักหมื่น
หลวงพ่อแก้วหลักหมื่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับนี่นี่นี่
แต่พวกนี้หลักพัน
เดี๋ยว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 นี่ ครับ
เพราะฉะนั้น ของแล้วแต่ว่า เรา จะไปได้มายังไง
ครับ
ตอนไหนแบบไหน
ครับ
ได้มาตอนถูกแล้วได้มาตอนแพง
ครับ
เออได้มาตอนแพงเราก็ไม่อยากจะ จะ
ถ้าได้มาตอนแพงก็ต้องแพง
ต้องแพง ก็คือ ไม่ต้องเลยดีกว่า
ครับผม ถ้าใครปามาสหรือสบประมาทว่าเป็นพระเก๊นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นกล้องให้ดูครับไอคนที่บอกตรงนะครับไอคนที่ชอบปามาสคนอื่นมาเป็นพระเก๊พระเก๊นะครับ ช่วยกรุณาขึ้นกล้อง
ครับผม
แถลงไขอธิบายให้คนฟังครับพระที่คุณแท้แท้เป็นยังไง
ครับผม
ของทางทางกลุ่มอาจารย์สุรพลที่เล่นแนววิทยาศาสตร์นะครับ
ครับ
จะอธิบายทุกเรื่องที่ให้เขาของใส
ครับผม ครับ
อาจารย์ในการประกวดพระเนี่ยอาจารย์มีกล้องให้ส่องให้ดู
มี
มีเจ้าที่คอยอธิบายให้ดู
ครับผม
กลับไปคนมาดูปุ๊บกลับไปไม่มีใครด่ายิบทุกคน
ครับผม งานผมยังไม่มีใครด่าสักเจ้าหนึ่ง
ยังไม่มีใครโวยวาย
<laughs> ไม่มี
ส่งพระแล้วตัวเอง
อืม
ถูกตัดสินว่าเก๊ไม่มีการแถลงข่าวว่า วันนี้ผมส่งเสือนะครับ จีเก๊ผมขอลาออกอันนี้ไม่มี
อืม ไม่มี
ไม่มีกรรมการคนไหนทำอย่างนั้น อาจารย์รู้สึกยังไงเวลาคนถามว่าทีตัวเองถูกตีเก๊แล้วดิ้นพล่านนะ
อ้าว
ตีไปตีเก๊คนอื่นได้
คือ ใช่แต่
แต่ตีคนแต่พอตัวเองตีเก๊หน่อยนี่โอ้โหเหมือนเหมือนอะไรเหมือนหมาโดนน้ำร้อนลวก
ยิ่งกว่าหมาโดนน้ำร้อน
อ่า
พูดพูดง่ายๆว่า ตัวเองต้มคนอื่นได้ แต่พอคนอื่นบอกว่าตัวเองต้มดิ้นเลย
อ่า
เพราะฉะนั้น การที่จะเชื่อใคร สักคนหนึ่งหรือว่าจะเชื่อ คลิปใดคลิปหนึ่ง
ดูหลายๆคลิป
คุณดูหลายๆคลิปแล้ว
คิดหลายๆครั้ง
คิดหลายๆครั้งแล้วก็ พิจารณาดูว่า ท่านกินข้าว หรือว่าท่านกินหญ้า
กินฟาง
หรือกินฟาง เพราะว่า มันมีหลายประเภทนะครับ
ครับ
คนเรากินหญ้ากินฟาง แล้วก็กินข้าว แล้วก็กินผัก นะ
อาจารย์อาจารย์เข้าเรื่องนิดหนึ่ง
มันมันไม่เหมือนกัน
อาจารย์รู้สึกไงที่เซียนทำตัวเหมือนหมาโดนน้ำร้อนลวกพอโดนตัดสินตัวเองเนี่ยนะโอ้ยเอาเป็นเอาตาย
อ้าว
อาจารย์รู้สึกยังไงกับประเด็นนี้
ทุเรศ ต้องพูดว่าทุเรศ
ครับผม
อืมต้องบอกว่าทุเรศ
ครับ
ก็เหมือนอย่างบางคนมาบอกผมว่าโดนโดนเขา ตัวเองโดนเข้าให้แล้วไง
ไปไปตีเก๊คนอื่นมาเยอะ
<laughs>
ตัวเองโดนเข้าแล้ว
อืมโดนเข้าแล้ว
ไม่ได้
ไม่ได้
ครับ
เพราะโดน
อาจารย์ถามจริงอ่ะอาจารย์ก็มีความรู้เรื่องยาแผนโบราณพอสมควร ไอ้เขี้ยวเสือเนี่ยเขาฝนทำยามีไหมมีในตำราไหม
ครับผม ไม่มีไม่มีไม่มี
ฟังไว้นะครับที่บอกว่าฝนเขี้ยวเสือไปทำยานะครับไม่มีในตำรา
ในตำราไม่มี
ครับ
ในตำราที่จะฝนน่ะคือหลวงพ่อปานวัดบางนมโค
ครับ
ที่ฝนแล้วก็ แก้แค่แก้ แก้โรคหาโรคอะไร
ครับผมแล้วก็มีสมเด็จที่ฝนกัน
ใช่
ที่เป็นเรื่องเป็นราวเป็นที่เป็นตำนาน
ใช่ใช่ แต่เสือไม่มีหรอกเสือได้แต่พกติดตัว แล้วก็เป็นมหาอำนาจ
ครับ
มันไม่ใช่เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บเลย มันจะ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 เป็น
ฟัง
เป็นผลได้ยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยอาจารย์อาจารย์น่าจะเอา
ผม ผมก็มีเป็นร้อยตัว
อาจารย์เอาวันนี้เราโชว์เสือไหมเสือหาหายากไหม ตอนนี้เสือกำลังมาแรง
มัน ไม่ใช่ เที่ยวหน้าเที่ยวหน้า มีหลายร้อยตัว
มีหลายร้อยตัว
อ่า
เดี๋ยวจะ
แล้วก็ ถ้าจะจะนั่นนะเอาคนของด่านมานั่งด้วยว่าที่เขาได้จากผมไปแล้ว เออเขานอนอยู่เนี่ยว่าตื่นมาเนี่ยมีรอยมีรอยรอยเล็บนะ รอยรอยข่วนนะ
ครับ
<laughs> เป็นรอยเล็บเสือเลย ก็ตกใจ เอ๊ะ แกนอนละเมอเลยนะ แต่มันก็ไม่ไม่เหมือนมือแกนี่
ครับ
สองเที่ยวสามเที่ยวอ่ะ เพราะฉะนั้น
อาจารย์ครับ ครับ
แล้วอีกอีกอีกคนหนึ่งก็บอกว่า พอเอาเข้าบ้านไปบูชาแล้วนะ เหมือนมี เสือเดินรอบบ้านเลย จากผมไปนะ แล้วก็ คนที่ ที่ อยู่บางขุนเทียนที่จะเรียกท่านไป ไปถ่ายทำจำได้ไหม
ที่มีพระสายวัง
อ่าสายวังเยอะแยะ
ครับ
เขาก็
เอาไปด้วยเหรอ
เช่าจากผมไปตัวหนึ่ง
ครับ
แล้วไปประกวดงานใครไม่รู้ได้หนึ่ง
นะ
อ่า จริงๆเขาส่งมาว่า
อาจารย์มีใครเวลาใครมาส่งพระอาจารย์ประกวดแล้วไม่ถูกไม่ได้รางวัลที่หนึ่งเนี่ยมีการแถลงข่าวดิ้นพล่านไหมโอ้ยอย่างโน้นอย่างนี้มีไหมอาจารย์
ไม่มีหรอกครับเพราะว่า
ครับ
อาจารย์ของผมแต่ละคนนี้ประกวดตามหน้าพระครับไม่ได้หน้าคน หน้าพระสวยก็ได้หน้าพระไม่สวยก็ไม่ได้
ถ้าคุณโวยวายแล้วเขาตัดสินว่าให้คุณได้รางวัลนะครับเขาประกวดพระดูหน้าคน
ครับผม
นี่อาจารย์ครับ
คือ
ในในจำนวนพระปิดตาเนี่ยอาจารย์ชอบวัดไหนมากที่สุด
คือ หลวงพ่อแก้วกับหลวงพ่อไข่
ครับ
หลวงปู่ยิ้มก็ชอบนะ
ครับ
หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว
วัดหนองบัว
ครับ
ครับ
เพราะว่า ไปกันคนละแนวคนละทาง
ครับ
เออเดี๋ยวว่านะ
อาจารย์ในในจำนวนพระปิดตาเนี่ยที่อาจารย์บอกว่าเล็กที่สุดนี่ของอาจารย์คืออะไร
หลวงปู่ไข่จิ๋ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมแกะออกมาให้ดูสดๆนะครับ
มันมี หลวงปู่ไข่จิ๋วกับ
หลวงปู่ไข่จิ๋ว
กับ หลวงปู่สุขจิ๋ว
ครับผม นี่ ก็จะมอบเป็นที่ระลึกให้กับคน เดี๋ยวนี้ต้องพกพระเป็นถุงๆได้รับพระแจกมาเป็นถุงๆเดี๋ยวก่อน
<laughs> โอ้โห ตอนนี้เยอะแยะเลย
หาเจอเปล่าไม่รู้อาจารย์กลัวหายเหมือนกันเนี่ย โอ้ย
ค่อยๆเทค่อยๆเทค่อยๆเท
นี่
เดี๋ยวแล้ว
ปิดตา นี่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 อาจารย์อย่าทำหล่นนะ นี่ของผมจิ๋วสุดๆนะครับ ได้มาจากพี่เอส เอสเอสห้วยห้วยแถลง นี่ครับอันนี้มีกิ่งด้วยอาจารย์ นี่อาจารย์อาจารย์เปรียบเทียบกับผมได้ไหม
ของผมใหญ่กว่าหน่อยเท่านี้ก็มี
มีเหรอ
มี
นี่นี่ผมเปิดไว้เปิดเปิดไว้ห้าหมื่นเลยนะ
เหรอ
จะถูกไปหรือเปล่าอาจจะเปิดเป็นแสนก็ได้เดี๋ยวเปลี่ยนใจ ช่วงนี้หาทุนทำหาทุนเดินทางไปทำคลิปอยู่
เหรอ
อาจารย์ระวังระวังร่วงนะอาจารย์ นี่นะครับ
มันต้องการให้ให้โล่งอยู่ในนี้แหละ
นี่ มีกิ่งด้วยองค์ขนาดนี้นะครับพระปิดตาผมนี่คุยกับอาจารย์ได้ อย่างนี้นะครับ ไม่มีเก๊หรอกครับ เล็กขนาดนี้นะครับไม่มีเก๊เด็ดขาด เล็กเกินไปที่จะเก๊ <laughs> ฮะ
แกแล้วขายใครอ่ะ
นี่ของผมมีกิ่งด้วยอาจารย์ นี่มีกิ่งของอาจารย์อาจารย์ส่องดูพุทธคุณนี่ใช้ได้ไหมเนี่ย นี่นะครับ
อันนี้จับแล้วน่าจะเป็นของหลวงปู่สุข
หลวงปู่สุขวัด
อากองมะขามเท่า
อาจารย์ทำไมเขาเขาเขาองค์เล็กกับองค์ใหญ่เนี่ยทำไมเขาเขาเขานิยมทำยังไงกับอาจารย์
คือองค์เล็กเนี่ยนะ
ครับ
ก็จะให้เด็ก
แบบนี้ผมแทบจะต้องกินเข้าไปเลยอาจารย์ เดี๋ยว <laughs> นี่นะครับ นี่ถ้าถ้าถ้าใครอยากได้พระปิดตาของอาจารย์นี่มาส่งพระเข้าประกวด
ครับผม คราวที่แล้วคนที่เขาได้ไปก็ดีอกดีใจ
ครับบางคนมาเพื่อที่จะเอาพระเท่านั้น
ใช่
ครับผม
ไม่ผิดหวังแล้วครับ
ครับ
ขอให้มาเถอะ
ครับ
ผมยินดี ที่จะแบ่งปัน
ครับ
ยินดีที่จะให้เพราะว่า เอ่อผมก็อายุ แปดสิบแล้ว
แปดสิบแล้วเหรอ
อืมมันก็เหลือเวลาอีกไม่ถึง ร้อยปีผมก็ต้องตายแล้ว
เดี๋ยวอาจารย์เซียนพระปิดตาที่อาจารย์มาประกวดนี่แชะของใครอาจารย์เป็นใคร
อาจารย์คมบูรพา
อาจารย์คมบูรพาเป็นเซียนตัดสินพระปิดตา
ใช่
แล้วถ้าเป็นเขี้ยวเสือใครตัดสิน
อาจารย์เป๊ก
<laughs>
อาจารย์เป๊ก
เป็นคนตัดสินเขี้ยวเสือเหมือนกัน
ใช่ใช่
เดี๋ยวว่าคราวหน้าเราจะมาตีวัวกระทบคราดนะครับ
ครับผม
อาจารย์ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นกล้องดูเนื้อพระปิดตาที่จะมอบเป็นที่ระลึกให้คน มาส่งพระ
ครับผม
ตามจำนวนที่บอกไปตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะมา ไล่ดูทีละองค์นะครับ
ครับผม
อาจารย์เอาองค์เลือกองค์จิ๋วก่อนครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาส่องพระปิดตากันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ อาหารเตรียมพร้อมแล้วหอมฉุย นี่นะครับ การอธิบายพระของแต่ละคนของที่ผมไปทำคลิปมาแต่ละสไตล์กันนะครับคุณจะเอาให้เหมือนกันนี่มันคนคนละวัยคนละที่กันนะครับ นี่ ลักษณะของอันนี้พระปิดตาอะไรครับอาจารย์
หลวงพ่อโตวัดเนิน
หลวงพ่อโตวัดเนินจังหวัด
เอ่อชลบุรี
ครับผม อันนี้นะครับพระปิดตาหลวงพ่อโตวัดเนินจังหวัดชลบุรีนะครับ ครับผม นี่นะครับ อาจารย์ไล่ดูทั้งองค์นิดหนึ่งครับ
อ้าว ไปไปไปโดนสวิตช์แล้ว
โอเคครับไปโดนสวิตช์นิดนึงครับ
อันนั้นเอออันนั้น
นี่นะครับเราก็จะ ส่องให้เห็นมวลสารก่อนนะครับ ในงานประกวดก็จะมีกะมีคนนั่งกล้องส่องอย่างนี้ให้ดูนะครับ
ครับผม
เก๊แท้ก่อนตัดสินใจเลยนะครับ อ่าอีกสักองค์หนึ่งอีกสักองค์นึงครับอาจารย์อันนี้หลวงพ่อโตวัดเนิน
ครับผม
ครับผม จะออกกลมๆหน่อยนะครับหลวงพ่อเนินวัดโตอันนี้หลวงพ่ออะไรครับ
วัดจีนวัดท่าราช
หลวงพระปิดตาหลวงพ่อจีนวัดท่าลาดนะครับ ไอ สิบ เอ็กซ์ มีคนถามว่าพัน เอ็กซ์ ส่องหาอะไรครับเราไม่ต้องส่องหาก็เจออย่างนี้อย่างที่เห็นเลยนะครับ อาจารย์พอพอพอมีกล้องแล้วอาจารย์ดูง่ายขึ้นไหม
คือมันขยายเนื้อ ชัดขึ้น
ครับ
มากกว่ากล้อง สิบ เอ็กซ์ ยี่สิบเอ็กซ์
ครับ
แต่ก็ ไม่ใช่ว่า มีกล้องแล้ว
จะพระทุกองค์จะแท้นะครับ
คือคือ จับแท้
ต้องต้องเลือกส่องให้เป็นด้วยนะครับ
นะครับ ไม่ใช่ว่ามีมี กล้องมีเครื่องมือแล้วของเขาแท้นะไม่ใช่ครับ
อืม
ผมดูแล้วโปรโมทตัวเอง
ไม่ ไม่แท้ก็เยอะนะครับ
เยอะครับเยอะเยอะ แล้วพวกไม่กลัวบาป พวกหวังจะตัง
แต่พวกไม่มีกล้องเนี่ย แล้วไม่ดังสอนอีกยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ ไอ้พวกไม่มีกล้องเลยเนี่ย นี่นะครับ อาจารย์ครับในงานประกวดของอาจารย์เนี่ย ทำไมเลือกวันที่ สามธันวาครับ
คือมันจะใกล้สิ้นปี
ครับ
แล้วก็ถือโอกาส วันที่สามเนี่ย
ครับ
เราจะให้รางวัล แก่คนที่ เอฟ ซี ที่มันในงานผม
ครับอาจารย์จะเอาพระขึ้นไว้กล้องไว้องค์หนึ่ง นี่นะครับคลิปผมกับอาจารย์สุรพลหรือใครๆในประเทศนี้นะครับ ไม่มีการเตรียมไม่มีอะไรใดๆเลยนะครับ เจอแบบไหนส่องแบบนั้น นี่อาจารย์ครับทำไมเลือกวันที่สามธันวา
มันมันเป็นวันอาทิตย์
ครับ
แล้วก็ไม่หยุดหลายวันติดต่อ
ครับ
ถ้าหยุดหลายวันติดต่อเข็ดแล้ว
ก็ไม่ work เหมือนกัน
ไม่ว่า
ครับผม นี่นะครับถ้าใครอยากส่งพระเข้าประกวดไปที่เดิมห้องสแตมทอง
ครับผมครับผม
หกร้อยบาททุกองค์
ครับ
นี่นะครับ อาจารย์ปาฏิหาริย์พระปิดตามีเรื่องเล่าไหม
มันก็ มันมีเรื่องเล่าแต่ว่าเล่าไปแล้วก็จะเชื่อไม่เชื่อ
อ่ะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับ
เออก็อย่างที่บอกว่าไอ้ลูกเศรษฐีเมืองชนน่ะ
ครับ
เอ่อ ขูดให้ผู้หญิงกินแล้วก็ได้แล้วก็ไม่ดูแลไม่เลี้ยงดู
ครับ
จนหลวงพ่อต้อง ต้องสั่งปิด
ครับ
สั่งเก็บเลย
ครับ
แล้วก็ คนที่มาช่วยงานเนี่ยนะ ก็ไปล้างล้างน้ำในโอ่งไอ้ล้างมือ
ครับ
น้ำมันก็หล่นลงไป ในในโอ่ง ทุกคนไม่กลับบ้าน <laughs> อยู่
นี่นะครับความเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆของการ ทำคลิปของผมนะครับจะเอาสาระทั้งมวลก็ไม่ได้
ครับผม
ไม่ไม่ไม่เอาสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะครับ
ครับผม
ก็เจอกันวันที่สามธันวาคมนะครับนี่
ครับผม
วันอาทิตย์ที่สามก็จะมีพระชุดนี้นะครับ ที่เห็นอยู่ในถาดนี้นะครับ เป็นที่ระลึกให้กับคนที่จะ มาร่วมร่วมงานนะครับ นี่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่ที่ที่ติดตามเลยนะครับ อาจารย์ครับกรรมการของอาจารย์ใน ในการประกวดแต่ละครั้งเนี่ย บางคนถูกตัดออกบางคนเพิ่มเข้ามาเนี่ยเอาไอ้คนที่ถูกตัดออกก่อน เพื่อความสบายใจของคนที่ถูกตัดออกทำไมต้องตัดเขาออก
คือ
ฟังไว้นะครับคนที่ถูกตัดออกเป็นอาการอย่าหาทำ อ่ายังไงครับอาจารย์
คือ ดูแล้วไม่ไม่ work การตัดสิน
ครับ
พระดูแล้วมันไม่
ไอ้พวกกรรมการที่ตัดสินให้พระเฉพาะที่ตัวเองเล่นนี้อย่ามา
ไม่เอา
ไม่เอา
แล้วกรรมการของผมทุกคนไม่ต้องส่งประกวดนะครับไม่เอา
ถ้าไม่ไม่ไม่กรรมการไม่ส่งเด็ดขาด
ห้ามส่ง
ครับผม
ญาติพี่น้องก็ไม่เอา
ครับ
เพื่อนผมก็ไม่เอา
ไม่ให้เพื่อนมาส่ง
เอ่อเพื่อนบอกว่ามันต้องได้ที่หนึ่งแล้วอย่างนั้นมึงอย่ามาเลย
งั้นไม่ต้องมาตั้งแต่ต้นเลย
เพราะว่ากูไม่จะตัดสินเอง
ครับ
กรรมการตัดสิน
ครับ
แล้วมึงกับกูจะต้องทะเลาะกันบ้า
นี่นะครับขอบคุณครับอาจารย์สุรพลครับเจอกันวันที่สามธันวาคมนะครับ
ๆครับผม
ห้องสแตมตองบริษัทไปรษณีย์ไทยถนนแจ้งวัฒนะนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับผม สวัสดีครับ